มันก็ด <fin ery> <ots> ับเกิดดับเกิดดับเกิดดับบานนี้เราจะเป็นยนง้คู่อาได้เป็นเ้คู่ไเว้ยมันตอการเลื้ยงราบลาบนี่หลายร่อนมันกเป็นเนื้คู่ในบยวคือจิบวิมืจิตวิมลโมขี้จิตเป็นอย่างงงสุกเป็นโมเป็นยังคู่เขาทมได้เนือคู่ตรงจรดงเลยทีนี้เรามาดูต่อไปเมื่อวานนี้เราพูดถึงการดูอารมณ์เพ่งอารมณ์จะเป็นอารมณ์เดียวแล้วถึงการลำงับถึงการลำงับไปถึงภาวะจิตเป็นอันเดียว ไม่มีอารมณ์สองสามสี่มีแต่ความรู้โดดเด่นอยู่อันเดียวแล้วพูดถึงตรงนี้แล้ววันนี้จะขอขยายไปไปถึงการดูลักษณะขออนุโมทนาคุณเจ้าพร้อมกันสวดจตุการที่สองของอานาปนสติพร้อมเพียงกันให้ผมได้พักผ่อนหน่อยจะได้่าตามนั้นมันจะได้สมบูรแบบท,ทั้งทางเท็นบิงและเท็เชื่นทั้งสกอลาด้วย ขาวไมทา้งเวทเอาต่อต้องแต่ต้นหัวก็ได้ตั้งแต่ที่ขังว่าไปถึงปัจฉพยัญจิตตัังคาบังจบอ <c oughs> ันธรามยังานาปานาสติกุทาปาจิตังปาทัมปานามะเสไม่บอกหน้าบ้างเลยใ <c oughs> ช่ไหบ, <c oughs> บอกหน้าหน่อย หน้าแปดสิบห้าห้าสิบสี่ห้าสิบแปดข้อหนึ่งนะครับเลิกข้อหนึ่งหน้าห้าสิบแปดที่ของวะอัสสะสัมโตที่ของอัสสะปัสสะมิ छा it's, amazing. it's amazing. สังขารังอัสสาสัสสิสามิติสิกาตีสิสุนันยมธรรมในบทสุสาวาเราเป็นผู้ทมกายสังขารให้รมนับอยู่จะหาใจออ ไยใจเข้าดังนี้สทเิปัสังเวทิอาสัตตาสัิสามิสทเิขัติเทสุนันยมทำในบุตสาวาราเป เทตาเมตตาเทเอ็งส <hel> <isation>. ุนันยมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผ <hel> <hel> <hel gh> er ู้รู้ร้อมจะพรอซึ่งคิดสำคาจะาใจออกให้ใจเข้ารังนี ปะสัมภะยังกิตตังคารังอัสสะปะสะสิสามิติสิกขะติอิสุนันยัมธัมมในบทสัาวะเราเป็นผู้ทำจิตสังขารให้รำงับอยู่จา หายใจออกหายใจเข้าดังนี้ตออีด้วยประการชะนีแล่ขอเวลาสิบนาทีด้วยประการชะนีแลเพื่อจะได้อธิบายหลักอันนี้มันสัมพันธ์กันนะครับที่เราสมนม์สัมพันธ์กันตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สวนมานี้และจะสัมพันธ์กันกไปถึงข้อสุดท้าย ข้อที่หนึ่งมาถึงข้อที่สี่เป็นการเพ่งแบบอารามณุปนิชฌานหลังหลังจากเราเริ่มจากหายใจยาวเข้าหายใจออกหายใจยาวทั้งเข้าทั้งออกแล้วแล้วก็มาถึงหายใจเศ้าสั้นทั้งเข้าทั้งออกแล้วจะมาถึงบทที่ว่าเห็นกายทั้งพวงรู้จักกายทั้งพวงนี่มันสัมพันธ์กันครับ เมื่อเราหายใจยาวๆมันจะดันดันไปทุกส่วนทุกช่องทุกซอทกอทุกมุมในร่างกายตรงไหนมีช่องว่างลมจะเข้าไปที่เรียกว่าลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจในท่าลมวายโยธามันจะเข้าไปทุกซอกทุกมุมตอนนี้แหละมันจะมีปรกากฏการณ์เรพอเราเลิมหา,ห,าหายใจสั้นเปลี่ยนเป็นหายใจเ้าหายใจสั้นมันจะไม่พอกินที่มันเคยเข้าไป มันจะอุดอ,อัดอุดอัดก็ทั้งมันแล้วมันจะปรับตัวเองที่มันสั้นมันจะขยายยาวไปที่มันเคยยาวที่เราเคยดันมันยาวมันจะหดสั้นปรับเป็นความพอดีเมื่อมันเริ่มลงตัวพอดีความร้อนที่เคยมีจกหายใจยาวตัวก็จะเริ่มเย็นหายใจสั้นก็จะเริ่มยาวออกก็ละเอียดเข้าตรงนี้ ลมที่เราเคยดันหายใจเาวมันเข้าไปตามซอกตามมุมต่างๆตามช่องว่างของร่างกายตามอนุ่างๆมันจะเริ่มออกดิ้นครับนั่งไปจะเห็นลมลมจะเห็นร่างกายเราดิ้นตามเนื้อตามตัวตามหลังตามหัวตามไหล่ตามหน้าตามต่างจากนี้นจะมีการไต่ไต่ไปไต่มาตามหัวตามเก้าเหมือนแมลงตัวเล็กบางทีนั่งอยู่ก็เหมือนเหมือนเส้นให่แมงมุมแมงมุน มาผ้าตามหน้าตามตา,ม,ตา,ม,ตาม,มาเกามาดึงอะไรมันก็ไม่มีสุขนั้น,ากกาน,น,นั้นท่านจึงบอกว่าสภกายยะปฏิสังเบีรู้จักกายทั้งปวงทั้งหมดนั้นคือลมกายยะยะตาห้างพิเวเตามัถา,านิสสาส,สปปฐาสังพิสูทั้งหลายเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในการทั้งหลายคือเราไม่จะเข้าหายจะออกไม่หล้เราจึงมารู้จัดก,กายทาั้งปวงอยในในที่มันเคลื่อนไหวในตัวนี่หลังจากนั้น มันจะเริ่มลำงับข้อที่สี่ที่เราบวาปัะสันพยัญชนะด้วยสังขารังทำบทศึกษาว่าเราจะทําการสังขารให้ลำงับหายจะเข้าหายจะออกเริมให้จะละเอียดเข้าช่วงนี้เมื่อเริ่มละเอียดละเอียดเข้าละเอียดเข้าเสียงจะดังขึ้นในหูเหมือนเสียงแมลงพึ่งเหมือนเสียงแมลงคู่เหมือนเสียงลมพัดจ่อไม้ชายเขาเสียงจะดังสองจังหวะเสียงต่ําเสียงสูง ที่แท้ก็คือสิ่งลมที่เราหายใจเข้าไปอยู่ในในในร่างกายของเราแหละเมื่อเราไปอยู่ในโรงงานเสียงจะจะละเอียดขึ้นจะดังสองจังหวะเมื่อลมมันจะละเอียดล่องเลยลมมันจะระง,งับเสียงนั้นจะค่อยลงจะเกิดเสียงใหม่ขึ้นมาแทนเสียงแหลมมือเสียงใหม่หอนหน้าตาจะสดชื่นแจ่มใสามากจะเ้ิ่มีมีมีปีเต ถ้าลมน้อยไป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 เสียงจะดังแหลมขึ้นหน่อยถ้ารู้เพาฉะนั้นหัวจะแน่นแน่นเหมือนเป่าลูกโปง่งเอาลมเข้าไปพระอุปติสสะสู้รจนาคำพีวิมุติมัตซึ่งคํานบนนี้น่าจะเป็นภาษาาลีบทเพราะชื่อมือนกันแต่งมาก่อนแล้วล้ำสมัยพื่อการทักใหม่ๆนี่แหละแต่งก่อนวิสุติมัตท่านว่า มนีโยคีนั้นจะรู้สึกเหมือนในศีรษะถูกอัดต้วลงหัวจะตึงเป๊ะนี่กายหลงงบตึงแล้วจะตืน่นแล้วมีเสียงอะไรดังขึ้นน้ำหมอกน้ำค้างหยดใส่กดใส่มุ้งในป่าจะเกิดเป็นแสงในควารู้สึกแสงว่าวเสียงหมาเหา่าตุ๊กแกรองไก่ขันที่ไหนดังว่าว้นมาจะเกิดเป็นแสง นี่จิตจ,จ,จ,จะเริ่มสงบพอกายลงงับแล้วจะมีแสงถ้าเกิดว่าเราเพ่งไปที่ไหนแรงๆจะอ,ออกไปแสงมากออกมากตรงนี้ถ้าอยู่ในป่าในดงจะกล้ามากไม่กลัวเลยผีสารขาาอาสุรกายผีสารายจะกลัวเราอไม่ไม่ต้องมีคาถาทั้งตัวเรากรับอย่าไปฆ่ามันตายนะถ้าเพ่งไปโทรมันตายจน่งที่พูดเมื่เช้านะอย่างที่ลงุลงลุงปูพันธ์ทำพระจนกอกองป่อยใน,ในดงงหยาเย็นตัวนี้ถ้าลางับมา,งบมากสงบมาก แสงจะมีมากขึ้นตรงนั้นจะรูเก็นยินแสงเหมือนฟ้าแรบเหมือนที่ห้องแผลพับแผลพับจะเกิดขึ้นวิชูปมาธรรมมาทำมันเป็นเสมือนฟ้าแรบว่าชื่อรูปมาธรรมมาทำมันเป็นเสมือนฟ้าผ่าจะมีบางทีลางับมากแน่นเป๊ะใจก็สงบสงับเราไมใจก็หมดไปอสาสาพพะสาทสาปภารนะหตวิ เอวังสันเตวาตุปัลติยอาศัสะปะถาสาปภะรานหติเมื่อเป็นเช่นนี้ความละเอียดของลมเกิดขึ้นได้ความลำเบียดของลมแล้วลมหายใจเข้าหายใจออกก็จะไม่ปากฏดะดับไปไม่ใช่ตายนะครับอย่าไปกลัวตายไม่มีลมตอนนี้ไม่มีลมอย่ากลัวคนไม่หายใจไม่มีอยู่ในสเปกอย่างพวกเราคนไม่หายใจไม่มีกีประเพื่อไม่มีกีประเภทหรอกครับ หนึ่งคนดำน้ำเราดูวงบวดูเวทว่ายใจว่าไายอยูอ่เราไม่รู้รอะไรอยอ่สองคนอยู่ในคันมันดาสามคนตายเราจะไม่ตายตอนนี้เราก็ออกมาแล้วจากคันมันดาสี่คนเข้าไปอยู่ในแจตุตถชาตอนนี้เรายาังไม่ได้เข้าชาไหนพี่จะเราเราจะจะไปชิมจะ่ลืมนะถ้าเข้าไปสูธธ่แจตุถชานเนี่ยลมหายใจไม่มีนะดับนะ ถ้ามีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้เจตุทัศน์สัจานัตสะปัสาาสะปะพาสปะสาสะปะเผพกตตาโหติพิฆเวพิสุทั้งหลายลมหายใจเข้าหายใจออกนี้จะเป็น่าศึกต่อเจตุทัศนาคุณไเจริญสมาธิไปสูมๆ่อเข้าส่วนระดับเจตุทัศน์ต้องดับลมหายใจได้ไงถ้าจะมีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้มันละเอียดมากตัวนี้เป็นสมาธิมาตรฐานที่จะไปใช้เป็นริปิเดตะได้วัฏอภิญญาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เราจะไม่เข้าเกาจะนคยทานแต่ว่ากายมันรบมากมันก็ดับลมไปเราไม่ต้องกัวถ้าถอนขึ้นมาใหม่จ้องหายใจให้มันแรงๆที่จะหมืซอขึ้นมาใหม่ก็มาแน่นเป๊ะอยู่บนหัวพอาแน่นก็เพ่งละเอียดเขาเสียงก็ดังละเอียดเข้าละเอียดเขางี่ลมทีนี้จะมีอาการอยีกอันหนึ่งแตกนะครับแะเบิกเอกเตสุสมุข,ขนันโถอภินยยง สภาวะที่จิตเป็นเอกจะเนืนอเดียวกันรู้ว่วอย่างดีพังกันจากอนุปัสติจะเห็นความแตกไปแห่งจิตแตกตึงระเบิดเหมือนฟ้าเหมือนดินถล่มทลายอยาเข้าใจว่าเราเราเป็นเพราะอรหันนะเป็นธรรมชาติธรรมชาติของจิตเมื่อโยคีโยคาวาจรเพียนเพง่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่เมื่อความเคลื่อนไหวแปผ่านไปของอารมณ์นั้นย่อมเห็นความแตกไปแห่งจิต เมื่อเห็นความแตกไปแห่งจิตแล้วจะเห็นทุกอย่างในโลกนี้ว่างซุโตโลโกวิปัสนาอธิปัญญาวิปัสนาเห็นความว่างเปล่าไปหมดทั้งโลกนั้นคือการรู้แจ้งด้วยปัญญาหรือว่าวิปัสนาปัญญาขึ้นมาเลยครับเนี่ยขึ้นมาเลยนี่คือคือการทำงานไปสุดยอดของการเจริญแบบอริมณุปนลิชฌานทีนี้ข้อต่อมาเมื่อกี้เน่ยข้อที่ห้าเริ่มแล้วทีนี้ ลักขันงบรนิเชชานะครับตัวเอดูดีๆนะเพศดูลักษณะว่ายังไงครับพอที่ห้าปีตีบริสังเวทีหรือพร้อมเฉพาะซึ่งปีตีปีตีนี่เป็นลักษณะของอารมณ์ของของของเวทนาเราจะต้องมารุ้นล้เวทนานี้เมื่อการลำงับแลวมไนจะเกิดปีติถ้าระงับน้อยจะเกิดปีต่อปีตีน้อยถ้าระงับมากก็เกิดปีตีมากแล้วงั้นระดับหนึ่งใจอ่อน น้ำตาไหลนั่งอยู่น้ำตาไหลคนลุกขนพองเยื่อยากสถานไปทั้งตัวนั่งดีๆเห็นตัวเองตัวโยกตัวคอนตัวเล็กตัวใหญ่ตัวยืดตัวงอบาทีตัวรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่มากตัวใหญ่ใหญ่นั่งอยู่ในกอดเต็มกอดมือหัวเท่ากับบ้กมือหัวเท่าไนมือมันก็ทะลุถึก้นสุก หายจะเบาเมันกระเทือนไปหมดทั้งตัวตอนน้มันมันเกิดปีเตขึ้นมามันมีปุ่มเดียวกันไฟลัมเดียวกันตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโยกตัวคอนตัวยาวตัวป้อมตัวสั้นๆตัวเล็กๆน้ำตาไหลขนลุกเย็นได้เยือกแล้วก็ใจอ่อนมากแต่มันมันมันจะเกิดเม่อทุกภูเตจิตเตจิตนี่แกก็นุ่มัอนอ่อนโยน ถ้าคิดถึงรื่งเรื่องความชั่วกรรมบาปเอาตัวเองก่อนตาไหลเมื่อนจะไปตกนรกไม่รู้ลมไหนคิดถึงบุญถึงคุณของพ่อของแม่ของคนที่มีบุญมีคุณต่อก็เหมือนท่านมีบุญมีคุณมากเราจะเอาอะไรหน,หน้องไปต่อแทนของท่านคิดถึงพ่อถึงแม่จะคิดมากตอนนี้นรักพ่อรักแม่จะรักมากตอนนี้พ้านเนยจะรู้จักรักพ่อรักแม่จะรักมากตอนที่มีปีนีในเท้าน,นี่ทำนี่แหละคนเวลาที่มีคํากล่อมลูกเวลานอนเจ้าเนยวมาให้เจ้าไปบวช ได,ด้ยิ่งหยดในสิลในธรรมได้จำนำคุณพอ่อคุณแม่ข้อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์นั่งสลาลับตาไมา่จะาความเขาแพงไม่ได้เอ้ยเจ้ามีมาให้เจ้าไปบวชแล้วลูกเด้อพคนจะขอไปอยากให้ลูกไปบวชเดี๋ยวลูกจะวุญนจะคุณมลูกควรแต่กูคงจะควรมาเคยเจ้าเล่นจะว่าพี่วะเนี่ยซีไปห้องเราที่เราต้มเก่งปัน,านหาหนูพ่อแม่ปตาโตนรกข้างเป็นนรกเช้ากบวชซีกว่า มันไม่เคยทําอย่างนี้ถ้ามันทําอย่างนี้เกิดปีดีระดับหนึ่งจะจะคิดถึงบุญคุณพ่อแม่มากบุญคุณของป่านของเมืองของพระราชามาหากษัตริย์คุณค่าของสังคมที่ดีงามที่รอเลี้ยงพวกเราอยู่ทุกวันจะรู้เท่าไดรจิตใจจะเป็นบุญตัวนี้จะเป็นบุญแล้วจะเป็นเนื้อนาบุญจะงอกเงยมาซึ่งควงเงาควา,งงามเดชและจะมีความสุขสู้ถ้าเาเปรียบเทียบกับความสุขทางโลกที่เคยพบเคยเห็นโดยเฉพาะทางทางด้านอารมณ์ อาลากาโหติสธะโมงนาพาโสปฏทฟียะถาไกลห่างกันเหมือนฟ้ากับดินไกลห่างกันมากตอนนี้ไม่ขี้เจียล้วครับแต่อย่าลืมนะเจนสุปปะทานทันเป็นบ้ากี่หลายเจ้าก็ต้องดูลักษณะนี้ดีเปีตี่ปิสังเวีนที่รู้พร้อมเฉพาะซึ่งเบติและสุขะปริสังเวีนที่รู้พร้อมเะพ่อซึ่งความสุขทำไมต้องมารู้ว่าพวกนี้พวกนี้จะมารวมตัวกันเป็นเวทนา เราจะกลายเป็นสังขารจิตสังขารเราจะคิดจะฟุ้งจะุูงแต่แต่แต่จะเป็นบาก็ตรงนี้แหละมาเห็นตัวเบาเอาไปชิมหัวได้เลยเนี่ยชิมหัวได้เลยใครว่าเราเป็นกุศโลงเราเป็นลมเบาๆพูดมองใจยังของตรงนี้ว่าไม่รู้ตัวไหนจะมามันเบาไปแต่หอมเป็นแต่หอมได้เลยเพื่อนการองค์หนึ่งเดินจงกรมอยู่ไกลห่างกันประมาณสักร้อยเมตรตางตังองค์ตังเดิน เดินไปดิมาเห็นท่านเป็นสากุนงของบักมาล่งค้งเป้งหวยเพื่อไปเตโลกมาดูว่าเต็นมาโล่งคงเค่งอย่างจิกจักว่าเอาไปไปเรื่องการอยานไปไทห้องแล้วเละหวยนี่มัเลยเลยคนอาทีก็ได้ว่าที่าบทท่านตดท่านเด็กปีตีมันเบาอัพลิติ้งจอยอุเพงคาปีปีตีโลดโผลเบ้านจะบินจังหอได้ ถ้าเรเดินกลับไปเราบอกว่าโมบายนั่นเือโปมีปีนี่มันหลอกคนไหนนี่ไปซะเราก็ไปเรโดนตัมาเลยแค่้าตอยูกย่ไรองก็ก็ว่ากก็บาบุบแต่หาคนบมันจะบาที่ตัว้สิ่ขอได้าจพปีเ็ปสังเวทีดูคมจะพอสุกีตหายใออกหายเข้าเราจะไม่ได้หลงมัน จากปีนี้เรนจะเกิดความสงสูบปีที่อินเทอร์เน็ตเย็นอาเซจีนากโกที่เราสอนเมื่อวานสงบปานี้ชื่นใจอาเซจีนากโกไปมาเหมือนอาบน้ำเย็นแสนจะเย็นเย็นในหัวในเก้าเหมือนเอาน้ำแข็งแช่ไวในสะมองมันไหลอาบเอิบได้นั่งอยู่คนเดียว ก็เย็นมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ต้องรู้มันเป็นความสุขที่ว่าสุขะปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งความสุข,ข,าสข,ขาหายใจออกหายใจเข้าถ้าเราไม่ไม่รู้มันมันจะเป็นตัวปรปุงข้อที่หงข้อที่ใจวายังไงครับมันสะพานกันจิตตสังคาลางังใช่ไหมปริสังเวทีอาศัปตะตา,ามีติสิกติ สองข้อแรกหนึ่งจะไปสัมพั์เราข้อข้อที่เจ็ดระหว่างข้อที่ห้ากับข้อที่หกเมื่อเรารู้จักปีติเรารู้จักความสุขอยู่ทุกประมัแตแใจหลังจากนั้นปีติและความสุขนี้จะไปเป็นเครื่องมือปรุงแต่งให้คิดการคิดนั่นท่านรือป่าคิดตัดสังขารังคิดตัดสังขารสังแปลว่าพร้อมกระกระทำพร้อมกันแปลงสมบะโน้ แต่ตัวกอเป็นตัวคอเป็นขาละเป็นสังขารละ่ปกระกทาพร้อมกันกายสังขารต้องมีตัวประกอบจิตสังขารก็มีตัวประกอบให้ปเป็นสิ่งที่มาให้เราคิดเป็นจิตสังขารมีสามอันหนึ่งสัญญาสองเวทนาสามุตตกสัญญาความจําได้มารู้ความสําคาญมุ่หมายเวทนาความที่จิต เซฟอารมณ์ท um pues ี fastest and fastest and fastest. Nah ่พอใจแล้วไม่พอใจเอามาบุงแต่งวิตกความคิดรวบยอดความคิดสำเร็จรูปภาษาฝรั่งเขาจะใช้คำว่า conception คือวิตก conception คือสัญญา feeling คือเวทนาเอาไม่ใช่สาวอันนี้นาอเราจะรุูมีด้านสศ่อษาวิทยาบันฑิต ขอใช้ภาษาต่างประเทศวางใจเลยก็ไมภาษาคนห่างโดยเช็คนคอนเซป์านฟิลลิ่งทั้งสองอันนี้มันมืวมาลงกันแล้วมันจะปุงม้นปุงแล้วนเรียกว่าจิตสังขารบริชนนน์ออฟ t อ v กซ์วิตตี้เมน r ทนฟอร์เมชันบริชนนออฟอการปรุงแต่งทางจิตภาษาวมนี้ว่าจิตสังขารหลัง จิตสังขารเกิดคือม่อคิดสิ่งนี้มันจะคิดนะคิดคิดคิดเป็นเรื่องนี้เป็นปุญญาที่สังขารคิดนเรื่องดีเมื่อมือตีดีมม,ม,มีมีความสุขอะไรจะจะมาคิดคิดอยากจะให้พ่อดีอยากจะให้แม่ดีถ้าเป็นเนียนเป็นทักจดีแปล่าพ่อแม่มาปฏิบัติธรรมคนคิดได้แบบปุญญาที่สังข์ทกปุญญาที่สังขารสังขารปรุงแบบบญปรุงอย่างดี ถ้าเป็นโ,มโยกมก็ชี้จาบบวชชี้จับป้าลูกป้าผัวป้าเมียอะไรกันแต่ก็มีเลยเรียกว่าบวชมี่ฉะนั้นก็อยากจะสร้างวัดเป็นอาสมเป็นที่ปฏิบัติธรรมห้ามมองวาปฏิบัติธรรมคือที่คักปาร์เพื่อนครูบา,รรา <c oughs> อาจารย์เนี่ยรู้หรือเปล่านี่จะดูอย่าเคลียร์วัเห็นว่าตัวป่านเองมันชิดสร้างตอนใน,นสิ่งที่ดีที่ไงแต่ต้องรู้มันที่ว่าจิตแต่ทางขาลาังปริสังเบกต์นี่เพ่งดูลักษณะนี้ ยิ่สังขารามสังเวทีอะสัพตาสามีทิเสมันคิดก็รีบรี้รู้มันคิดดีก็รู้อย่าไปหลงมันคิดชั่วก็ปยาไปกอดกับมันหลงอย่าไปหลงกอดกับมันรีบรู้ให้มันหยุดอย่าเสียใจกับความชั่วอย่าดีใจกับความดีที่มันคิดขึ้นมารีบรู้กับมันเข้าไปไวๆมันจะจบตัดตัดตอนมนเลยคิดปั๊บรู้ปั๊บดับปั๊บคิดปั๊บรู้ปั๊บกระดับปั๊บไวเข้าไวเข้าไวเข้า เมื่อคิดนานๆเข้าร at ู้ทันใบเข้าจะเกิดอะไรขึ้นเปิดข้อที่สุดข้อที่แปดส่ปัจฉพยังคิดสังขารังสปตตาภามิติสิกติ่ังสีสังขารนี้ให้เรางับโจมหายจะออกให้จะเข้าถ้าเรารู้มันน้อยเขามันดับมันดับมันดับมันระมับไปเลยบันี้สิบมีอเบิ่ดมือคิดมีนะจะงะจะมีเลยเจอต้องมาถามละ มันคือบุคคลเถื่ออาจารย์อะไรัวนี้แต่กูเห็นอะไรมันจะเศร้าขึ้นี้งทีมานถามใหม่ด้วยป่ะนะเหตุการณ์นี้มันจะสิ้นขึ้มันคือซื้อูมันโง่ปกติมันฉลาดมันมีคนคนโง่นะมันให้ตัวนี้ที่จะทั้งขาเรางบหล่องเฉยเมื่อเราอยู่ในโลกนี้คนเดียวในโลกเวลาไม่บีบขันตื่นมาแต่เช้าถึงเที่งป่านในเมืองเวลาอย่ห้าสิบปีมันห่างไกลกันเห็นบุคคลเมื่อเช้ามาถึงเพื่อนก็เมืองเหตุการณ์มันห่างกันไปยี่สิบปี มันม,มีอดีตมันไม่ไปอนาคตมันอยู่กับปัจจุบันซึ่งบื้อเดียวแต่ตอนนี้ไม่ใช่วนะ่าซึ่งเบื้อนะจะเรียกว่าอุเบกขาอุเบกขาของโพชชงเจ็ดอุเบกอุเบกขาสามโคชงงชงเพราะในโพชชงเจ็ดตัวสุดท้ายคือเบกขาอุปะแตะว่าเข้าไปอีิะจ้องมองดูดู่แปลอกเป็นเอเป็นอุเบกขาตัดหาควบเอาไปอุเบกขาที่เขาไปจ้องมองดูความเป็นธรรมจงความเป็นสภาวธรรมที่เกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นเอง ม่นได้คิดอะไรใชยลองตายเป๊ะอีกทีหนึ่งถ้าอ่านหนังสือถ้าไปสอบตีตัวตกบ่ได้เลยใช่ไหมบ่อ่าน,นยังอาหน,นังสือมาอ่านล็อกหัวเป๊ะโมนี่ิศเป๊ะไม่ไมอ่านเลยมันอ่านใจมันเก่งทางอ่านใจอ่านใจดีกว่าไม่ต้องไปเปลืองสายตาไม่ต้องไปเปลืองสายเปิดมันคิดอะไรมาลูครูเจ้าต้องสอบตกต้องไปวห้ได้สอบ,อสอบมาถึงตัวนี้เป็นเอง ล้วจะมาถามรีบไปเป็นโรเลเื่อนวันรุ่งบงันต่ไม่จำเห็นหน้าพี่หน้าน้องเห็นหน้าคนที่รู้จักมาก็าจะจำได้คำเขาหนาะเอออันนี้มันมันชื่ออย่างไรเนาะบางทีพี่น้องโดยกันมามันชื่ออย่างไรเนาะคือบอกคือชิดมันจะสลัดสัญญาออกไปสัญญาตัวนี้เป็นที่ตั้งงสังขาร คุเจาว่าอธิิมัทษาสัญญาคตสญญาอุตรินิสรนันติมีอยู่นนพิสุการที่เกี่ของเธอจะสลับสัญญาไปที่ตั้งอย่างสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีแต่ก่อนนี้จะมาถามทำยังไงจะจําได้อาจารย์อาจารย์ที่จะไหนซีจงเป็นที่จะทํายังไงจะจะจำหนังสือได้ท่องบอนจะจําไม่เมื่อกีใครมาถามว่าทำยังไงจะลืมทําให้ลืมยากกว่าทําให้จํา เอาเลาทีสซื้อมามันถึงตรงตรงสุดอเรื่องตรงที่มาเริ่มมัมีอดีตไม่มีอนาคตได้อยู่กับปัจจุบันตจ้รงนี้แหละมันยากยิ่งกว่าจำนางยังนี่เขาด่ามาทายยี่สิบปีเองคิดคจำมันมาปวดอยู่ให้ใจดีที่รูมคือเพกว่าเียังไมหาจำน้ำแม่เจ้วถ้าเราต้องการน้ำสะอาดบริสุทธิ์มาใส่ดีเราต้องเทน้ำเก่าทิ้งก่อน จิตที่จะบรรจุน,น้ำใหม่ได้ที่บริสุทธิ์จิตใจนี้ของมองกันถ้าต้องการพระธรรมอันบริสุทธิ์จะต้องรียนี้ซะก่อนฉันไดรก็ญญต้องส่สงสารทิ้งจะมาสารอยู่ตรงนี้แหละตรงข้อ,อที่แปดนะปัดซมปลายยังกิตสังขารังอัาปฏาตามีติสิกติพิสูนั้นพึงทำในบทสุตตาว่าเราเป็นพวกทำจิตสังขานรนั้นรำงับจูหาใจออกให้ใจเข้าดังนี้ดังนี้อยู่คำว่าดังนี้่งจัก แล้วนีคือวันนึงไปไปจบแล้ววันนี้อ่ะวันี้อ่ะห้าโมงครึ่งแล้วไปฉันน้ำปานะมสดมนผมจะได้ไปหาหมอขอความเจริญงองามในจาระณะและเสครับปฏิปทานนี้รุ่งเรืองไพบูรณนธิบินัยแห่งพระสมณพุทธเจ้าที่ตัดไปดีแล้วจะได้สืบทอพระศาสนารักษาพระธรมินัยอย่างพระศาสนานี้ให้มีพลังสืบไปเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเชื่อต่อไปโดยทั่วกัน ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนทูลโอธามิสาธุรก็ราบให้พรน้ำปานะก่อนเนาะน้ำปานะมีไหมมีก็ให้พรน้ำปานะแล้วก็กราบประลับน้ำปานะกันให้ที่มาหาวัดเนาะเอาเท่ากัน Eu